สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการ นะครับ แล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ อยู่กับ Honda Click 125i หน้ายักษ์นะครับ นี่ครับ เลขไมล์แสนกว่าครับ พี่เจ้าของรถแจ้งมาว่าแสนกว่าโล สวิตช์กุญแจก็เปิดไม่ค่อยจะติดแล้ว เขี่ยหาดูดิ มันกดได้ไหม นี่ครับ น่าจะน็อกรอบพี่แกแกล้งว่ามันน็อกรอบไปแล้วนะ นี่มันเริ่มใหม่แล้วเนี่ย เขาว่านะครับ เคยผ่าเปลี่ยนข้อเหวี่ยงมาแล้วตอนประมาณ 5-6 หมื่นโล นะครับ แล้วก็ใช้ลากยาวมานะครับ ถึงวันหนึ่งรถ น้ำมันเครื่องมันเริ่มหายนะครับ น้ำมันเครื่องเริ่มหายนะครับ น้ำมันเครื่องเริ่มหาย น้ำมันเครื่องเริ่มหายก็ แสนกว่าโล นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ตอบคำถามสำหรับพี่ๆเพื่อนๆ หลายๆคนว่า Honda Click 125i นะครับ ทุกรุ่นเลย ใช้คำว่าทุกรุ่นเลย Click 125i นะครับ ใช้งานแล้วน้ำมันเครื่องหาย เวลาเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องเหลือน้อยครับ น้ำมันเครื่องพร่องไปเยอะเลย นะครับ เวลาเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมา ไล่เรียงรายละเอียดให้ดู นะครับ <coughs> สิ่งที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ ก็ มีกรองอากาศ ชุดลูกสูบแหวนนะครับ ลูกสูบแหวนต้องคว้านใหม่นะครับ ไซส์ 25 นะครับ ใช้กับ KWN นะครับ แล้วก็ ซีลยางหมวกวาล์ว ซีลยางหมวกวาล์วตัวนี้นะครับ รหัสนี้นะครับ K66 นะครับ ตัวละประมาณ 400 กว่าบาท รุ่นที่มันเป็นฝาครอบวาล์วพลาสติกอย่างเงี้ย รหัส K66 เนี่ย ฝาครอบวาล์วแพงมากครับ ตัวละ 400 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น รุ่น KZR ก็อยู่ประมาณ 100 กว่าบาท นะครับ แล้วก็ 1ไส้กรอง 2 ลูกสูบแหวน 3 ฝาครอบวาล์วโอลิงฝาครอบวาล์ว 4 สลักลูกสูบนะครับ 5 วาล์วไอดี วาล์วไอเสีย 6 นะครับ แล้วก็ สปริงวาล์ว2ตัวครับสปริงวาล์ว2ตัว นะครับ แล้วก็ หัวเทียน <coughs> แล้วก็ท่อน้ำ ตัวเล็กยาวประมาณนิ้วมือกว่าๆนะครับแล้วก็ซีลยางหมวกวาล์ว นะครับแล้วก็ โอลิงท่อน้ำดำ นะครับประเก็นฝาสูบ ประเก็นเสื้อสูบนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำนี้ถ้าไต่แสนเลย150,000 โลไปแล้วเนี่ย ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยน ก็ต้องดูสภาพด้วย นะครับว่ามันเป็นยังไงเจ้าของรถไหวหรือเปล่านะครับแต่อันนี้เจ้าของรถไหว ผมก็พยายามอธิบายให้เจ้าของรถเข้าใจเขาก็เข้าใจนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องโมตุล นะครับกึ่งสังเคราะห์นะครับเบอร์ 10W40 นะครับ ประมาณนี้ ใส่ที่มันมีคุณภาพหน่อยเด้อน้ำมันเครื่องรถเราจะอยู่ได้นานๆนะครับอย่าไปเห็นแก่ของถูกนะพวกท่อไอดี คอลีดก็ล้างให้แล้วเหลือแต่ล้างหัวขีด นี่ครับ เรือนลิ้นเร่งก็ล้างให้แล้วนะครับ เสื้อสูบไปคว้านมาแล้ว นะครับทำการคว้านโดยนั่นแหละ คว้านเสื้อสูบโดย ช่างหมี นะครับลงคว้านพระประแดงนะครับ ตามนี้เลย พิมพ์ค้นหาได้ปตท.ซอย70หลังปตท.คู่ในครับซอย70เสื้อสูบก็ล้างหน้าให้แล้ว ฝาสูบก็ใสล้างหน้าให้แล้วนะครับพวกน็อตพวกโอลิงต่างๆน็อตตั้งรอบเดินเบาก็ล้าง นะครับนี่แคมก็ทำการตรวจเช็คลูกปืนก็ยังแน่นดีอยู่ไม่โยก นะครับตัวดันโซ่ใช้ของเก่านะครับแล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ยลูกสูบนะครับ ประมาณนี้วาล์วไอดีไอเสียของใหม่นะครับ นี่ ช่องนี้ผมก็ทำความสะอาดประมาณนี้นะครับ นี่ที่ผมขัดหน้าฝาสูบ นี่มันจะเป็นกระจก แล้วก็ใช้กระดาษทรายเบอร์400วาง แล้วก็ใส่ไปมาใส่ไปมาให้หน้าฝามันเรียบนะครับ นี่ ลูกสูบ standard แสนกว่าโลนะครับประมาณ160,000 170,000อะพี่แกว่า นะครับตอนที่มัน เนี่ยตอนนี้มันรอบสองมัน50,000กว่าโล นะครับ นี่สปริงวาล์วเปลี่ยนใหม่เลยนะ2ตัวนะครับ แสนกว่าโล150,000กว่านะครับ สปริงวาล์ว2ตัวลูกสูบแหวน ปะเก็นเสื้อสูบ วาล์วไอดีเสีย นี่คันนี้ผม ใบวาล์วไอดียุบลงไปลึกเลยนะเพราะว่าลูกค้าใส่กรองอากาศเทียมมานะครับอันตรายนะครับกรองเทียม แล้วก็นี่ปะเก็นฝาสูบ หัวเทียน ซีลยางหมวกวาล์วเนี่ยโอลิงฝาครอบวาล์ว เนี่ยตรงนี้มันแข็งแล้วเนี่ยแถวนี้มันแข็งแล้ว ฝั่งไอดีมันยังไม่แข็งหรอกแต่มันแข็งฝั่งไอเสีย เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่เปลี่ยนให้เขาใช้ไปสัก 4-5 เดือนน้ำมันก็รั่วเนี่ยมันจะแตกแล้วเนี่ยเห็นไหม พอหักมันก็ขาดเลยมันกรอบนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำเก่า นี่เริ่มมีขี้เกลือ นี่อุดรูตันอุดตันรูระบายน้ำแล้ว ถ้าน้ำรั่วออกรูระบายนี้แปลว่าซีลปั๊มน้ำเราเสื่อมสภาพนะครับ นี่อันนี้มันตันนะครับถ้ารูนี้มันตันปุ๊บ ถ้าซีลมันรั่วมันไม่มีที่ไปมันอาจจะดันเข้าไป ดันผ่านเข้ามาในช่องนี้ครับ ดันผ่านซีลกันน้ำมันตัวในแล้วก็ ผ่านลูกปืนปั๊มน้ำแล้วก็เข้าไปในห้องเครื่องนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดูว่าโอลิงตัวนี้ผมก็เปลี่ยนนะ โอลิงท่อน้ำดำตรงนี้สั่งมาให้เปลี่ยนสั่งมาเปลี่ยนให้ด้วย ท่อน้ำเล็กที่ผมบอกใส่ตรงนี้นะครับ โอลิงนี้มันแถมมาอยู่แล้วกับปั๊มน้ำใหม่นะครับเสร็จแล้ว มีอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับเป็นวิดีโอสั้นๆล้างไว้แล้ว เดี๋ยวประกอบต่อคืนนี้เลย นะครับประกอบให้คืนนี้แหละ นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับเอาเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วกัน สำหรับวิดีโอนี้ก็พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอันนี้เอามา อัปเดตให้พี่เจ้าของรถได้ดูนะครับแล้วก็ FC ของผมได้ดูว่า คลิก 125i น้ำมันเครื่องหายนะครับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็มีประมาณนี้ อู่ผม ร้านผมเปลี่ยนให้ประมาณนี้ครับส่วน พี่ๆเพื่อนๆ ที่ใช้รถอยู่ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานเป็นองค์ความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเวลาเราเอารถเข้าซ่อม นะครับกับผู้ประกอบการ ท่านนั้นๆอาจารย์ช่างท่านนั้นๆเขาจะเปลี่ยนให้เราในลักษณะไหนก็ขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณอาจารย์ช่างท่านนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อะไหล่พวกนี้ก็ซื้อมาจากร้านทอมอะไหล่นะครับ ร้านทอมอะไหล่มอเตอร์ไซค์สุขสวัสดิ์74ครับ ซอยวัดชมนิมิตรตำบลบางจากอำเภอพระประแดงครับ ร้านเข้าจากปากซอยประมาณ400เมตรอยู่ขวามือนะครับถ้ามาจากหลังวัดชมเลยวัดมาประมาณ 400-500 เมตร เลยเซเว่นมาอยู่ซ้ายมือนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0816822529 ครับ ถ้าโทรแล้วไม่รับก็เว้นระยะโทรนิดนึงเดี๋ยวทางร้านเขาโทรกลับนะครับ Facebook ร้านทอมอะไหล่นะครับสุขสวัสดิ์74นะครับเบอร์โทรก็ 0816822529 นะครับช่างวีรพลอยู่สุขสวัสดิ์84ซอยวัดคู่สร้างนะครับ เข้าจากปากซอยประมาณ1กิโลร้านอยู่หน้าปากซอยรวมโชค2นะครับต้องนัดก่อนล่วงหน้านะครับ 0614098414 ครับ 9 โมงถึง 2 ทุ่มครับสวัสดีครับ